เราไปดูคนทรงครับกำลังเดินไปด้านโน้นนะครับ นี่ฮะ ถือว่าด้านนี้ก็เป็นป่าค่อนข้างรกเนาะ นี่ครับ เดินลอดลงไปแล้วฮะลอดลงไปแล้วครับ นะ ซึ่ง ในจุดนี้ครับเป็นทางสามแพร่งนะ คนทรงได้บอกไว้ว่านะเด็กอยู่ในบริเวณนี้นะครับ กำลังเดินเลาะดูตรงบริเวณนี้ ซึ่งเป็นดินขุดใหม่นะบริเวณนี้ นี่คือ ระยะห่างเนาะจากทางสามแพร่งเนาะบริเวณนี้นะ นี่ครับ คนทรงลงไปดู นะฮะ บอกว่าวันนี้จะเจอเด็กนะครับ
เอ้าเอ้าเหยียบกบ มันอยู่ในนี้ มันอยู่ในนี้
จุดจุดนี้มีอะไรน่าสงสัยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่ในนี้แต่มันต้องมี อะไรบางอย่างน่ะ
มีพลัง
ใช่มันอยู่ในนี้แหละ
ในบริเวณนี้ใช่ไหม
อยู่ในบริเวณนี้มันต้องมองหาอะไรเป็นที่ตั้ง
อ๋ออาจจะโดนฝังในแถวดินแถวนี้ได้ไหม
ต้องหาอะไรที่ต้องหาอะไรที่มันแปลกไม่เหมือนเพื่อนน่ะ
หาอะไรที่มันแปลกที่ไม่เหมือนเพื่อน อยู่แถวนี้ครับ คนทรงบอกว่าอยู่แถวนี้เด็กอยู่แถวนี้นะครับ เนี่ยอยู่แถวนี้แหละนะ แต่มีอะไรบังไว้นะครับ เด็กอยู่แถวทางสามแพร่งนะ เหมือนมีอะไรบังไว้นะครับสัมผัสได้นะ เด็กอยู่แถวนี้อยู่อยู่แถวนี้นะครับ เหมือนมีอะไรบังไว้จะเห็นก็ไม่เห็นเห็นไหมกัน นี่ฮะกำลังจะเดินดูไปจุดจุดเมื่อกี้นะ เนี่ย ทีมกู้ภัยลงมาแล้วฮะ
สรุปแล้วจะเอามีดหรือจะเอาจอบ เอาสักอย่างหนึ่งพอ
เนี่ย
กลัวเขาหายเอ้ยเรื่องเรื่อง
เนี่ยผู้ใหญ่บ้าน กำลังตามคนทรงไปครับ กำลังตามเดินตามคนทรงไป เด็กอาจจะโดนฝังอยู่ในดินริมทางหรือเปล่านะครับ เพราะว่า คนทรงนะหรือแม่หมอเดินเข้าไปนะครับ ก็สัมผัสถึงพลังงานบางอย่างนะครับ ค่อนข้างแรงมาก ค่อนข้างแรงมากนะ แต่ผมก็ไม่ไหวครับตอนนี้ หาร่มไปก่อน แดดแรง
เอา
นี่ฮะตอนนี้ฮะ
ต้องไปเจอปัญหาเรื่องอีกแล้ว
อยู่ด้านโน้นเห็นไหมครับ อยู่ด้านโน้นนะฮะ
แล้ว
อยู่ด้านโน้นนะครับเดินไป
โน่นดีกว่าถ้าจะจุดจริงๆเข้าไปในดงโน่นเลย
ซึ่ง แม่หมอบอกว่าสัมผัสนะยิ่งไปอยู่ในตรงนั้นยิ่ง
เออ โอ้โหเนี่ยผมเข้าไปจนแรกบานเลยเข้าไป
เจอพลังงานที่ค่อนข้างรุนแรงนะฮะ
เที่ยงเลย
ข้างในเนี่ย
เออทางมันเข้าไปได้มันจะมีอีกกอหนึ่งริมชายน้ำมันมีไหลนอก
นะ พลังงานค่อนข้างแรง
ครับ
อ้าว ครับตอนนี้เรียกเรียกแล้วครับเรียกแล้วฮะ เรียกเรียก เรียกผู้ใหญ่ไปแล้วฮะ
เออแล้วพวกไก่แล้วจะร้อน
เอาเอาจอบเอาเสียมไปแล้วครับตอนนี้ฮะ
ผู้ใหญ่บอกว่าอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
เจอหลุมนะครับเจอหลุมฮะ นะครับแม่หมอเจอหลุม จะเอาจอบไปขุดนะ อยู่ด้านนี้นะครับ นะ เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นนะครับกำลังเดินดูอยู่นะฮะ
ครั้ง เอาเสียมเอาจกเอาจอบมาด้วย
นี่ฮะ เป็นหลุมอะไรเราดูดิฮะ
มันมีคนปิดไว้อยู่ในแอ่งเนี้ย ยามาช้อนส้มสองดอกเงินสามบาทเราจ้า
นี่ครับ
มันมีคนปิดไว้อยู่ในเนี้ย มันอยู่ในแอ่งเนี้ย อืมน้ำส้มขวดหนึ่ง มันอยู่ในแอ่งนี้แหละเด็กมันอยู่ใน
อยู่ในแอ่งนี้นะครับ
มันเหมือนมีสิ่งปิดไว้อะ ปิดตา มันอยู่ในเนี้ย แต่เราจะหามันยังไงเจอแค่นั้นแหละ
อยู่ในนี้อยู่แถวนี้
ไปไปสืบ
ไปหาไอ้ตัวเล็กเร็ว
ไปหาตัวเล็กให้ลูก
มันตามไอ้ไอ้มาแล้วนี่ หมาไอ้ไอ้แล้วเนี่ย
เร็ว
ไอ้หมาที่ข้างห้องอะ
เร็ว ลงมาดูดิไป จะได้เจอลูก
กองไม้นี่ก็ได้เป็นไปได้แม่หมอเนี่ยกองไม้นี่
มันบอกว่ามันอยู่ในอะไรสักอย่างวางกองกองไว้ทับทับมันไว้นะให้เรามองให้สังเกตให้ดีมันจะเป็นไม้หรืออะไรทับทับมันไว้อะ
ไม้ไม้ทับไว้
มันจะมีอะไรวางทับทับมันไว้เหมือนซ้อนๆมันไว้
เอาไอ้ไอ้ไอ้ลื้อเลยตรงนี้ลื้อเลยเนี่ยไม้ทับไว้เนี่ย
อืม
เหมือนเหมือนจากไม้เก่าแล้วอันเนี้ย
เออ
ไม่ใช่เนาะ
มันมันเหมือนอะไรวางทับมันไว้นะมันจะมีอะไรเหมือนกองกองทับให้สังเกตมันจะผิดสังเกตน่ะ ให้เราช่วยกันมองและสังเกตหน่อย แล้วรู้สึกเป็นไง รู้สึกเป็นไง
ตอนนี้ นะแรงมากพลังแรงมากฮะ ให้หมอสัมผัสได้
แล้ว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 เราเราจะบอกไหมเราจะบอกไหม
บอกพ่อจะบอก
ฮะ บอกจะบอกไหม
ตอนนี้เริ่มอ้วกแล้วครับ
บอกไหม งั้นเดี๋ยวไปหาของก่อน
ครับแม่หมอเกิดอาการอะไรครับตอนนี้ฮะ
งั้นเดี๋ยวผมไปซื้อของก่อน
ต้องมี
เราหนึ่งกัก
เราหนึ่งกัก มีธูปมีเทียนมา
ทูบกี่ดอกนะ
อืมเทียนไม่มีเทียนอยู่ในแล้วอยู่ในย่ามนะ
หกดอกน้ำส้มขวดหนึ่ง
ทูบหกดอก
ผมต้มขวดนึงนะ
น้ำส้มอีกขวดหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปนี่
เดี๋ยวแม่หมอจะทำพิธี
ไปแบ่งขายบ้างว่ากัก
ทำพิธีแป๊บนึงครับ
ร้านไหนมีบ้างวะ ผมไม่ค่อยแบ่งออกมาร้านก็ไม่ค่อยแบ่ง
เราหนึ่งกัก ทูบหกดอกอะไรอีกครับ
ข้าว
น้ำส้มหนึ่งขวด
ก็เดี๋ยวผมไป
ครับพลังงานแรงมากครับตอนนี้ฮะ ครับแม่หมออ้วกแล้วฮะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
สัมผัสถึงพลังงานที่มองไม่เห็นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวผมซื้อเอง
ร้านนี้ ปู่อะไรเข้าทรงแกครับ
นะครับตอนนี้ฮะ เก็บอาการไม่อยู่แล้วครับ
มาครับ
มาถึงจุดนี้แรงมากแม่หมอบอกนะ
อะไรนะน้ำแดงขวดหนึ่งเหล้ากักหนึ่ง
น้ำส้มน้ำส้มพ่อ
น้ำส้มขวดหนึ่งเรากักหนึ่งทูบ
น้ำส้มนะ
เออ
หกดอก
แล้วเงินสามบาท
เงินสามบาท
ขอให้เจอน้องครับตอนนี้แม่หมอเตรียมทำพิธีณจุดบริเวณนี้นะ
ไม่ไหวแล้ว